สวัสดีครับ snp ลองทำดูครับ วันนี้ก็เดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มี มาแกะ CBR 1000นะครับ นี่
เนี่ยถ่ายทอดอยู่เนี่ย
ครับรถเข้ามานะครับ เป็นตัว CBR 1000นะครับ สีดำ นะ เข้าใหม่ ออกจากกรงกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ร้อนดิ ร้อนไม่ร้อนดูแดงเจ๋เลย
โอ้ นี่นะครับรถปีนี้ก็ เป็นโฉมปี 2021 นะ ราคานี้เลยนะฮะ 999,000 นะครับ 999,000 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้มี shifter ให้นะครับ ไม่ได้เป็นโช้คหลังไฟฟ้านะ แล้วก็โช้คหน้าไฟฟ้านะ เป็นโช้คหน้าปรับปกติตัวธรรมดานะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้ที่bigwing พระราม 5 นะครับ <coughs> สั่งจองกันได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Very good.